เอาครับ คราวนี้เราจะมาทำภาพนิ่งธรรมดานะครับ ภาพนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพ JPEG ธรรมดา ให้มาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เคลื่อนไหวไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยไม่มีรอยต่อนะครับ เราจะมาทำกันครับ ตอนนี้เราไปเปิดโปรแกรม Flash เลยนะครับ เปิดโปรแกรม Flash มาคอมพิวเตอร์ผมยังใช้ Flash แปดอันเดิมอยู่ ซึ่ง Flash ปัจจุบันก็สามารถทำได้นะครับ เปิด Flash ขึ้นมานะครับ ใช้ไปที่ Flash Document หรือ Action Script สอง ก็ได้ Action Script สาม ก็ได้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ เราจะตั้งค่าหน้าจอเท่ากับ แปดร้อย ซึ่งท่านจะตั้งค่าอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะต้องการความละเอียดสูงหรือไม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ย่อให้มันหดวิวให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ เพื่อสะดวกในการทำ คลิกที่ ตัวสอนนะครับ selection เลยนะครับ เอามาที่ เอาภาพมาก่อนนะครับ import to library เลือกภาพที่เราจะมาทำ animation นะครับ อ่า ภาพหนึ่ง ก็จะเป็นภาพนี้นะครับที่ผมจะมาทำ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ภาพนั้นควรจะไม่มีขอบนะครับ เพราะจะเห็นรอยต่อชัดเจน ดังนั้นถ้าภาพที่ไม่มีรอยต่อเราจะได้ดีนะครับ Open เลยนะครับ ก็มาอยู่ใน Library ช่องใน Library นี้นะครับ คลิกภาพใน Library แล้วมาวางครับ จากนั้นตั้งค่าความกว้างเท่ากับ แปดร้อย ความสูงเท่ากับ หกร้อย ให้เท่ากับ ที่เราตั้งค่าหน้าจอครับ แกน x เท่ากับศูนย์ แกน y เท่ากับศูนย์นะครับ Enter เลยนะครับ เราก็จะได้ภาพ คราวนี้เรามาอยู่ที่ Free Transform นะครับ ตรงนี้ ทำการ Copy Copy นะครับ แล้วก็ทำการวางลงที่เดิมนะครับ วางลงที่เดิม จากนั้นเราย้าย จุดศูนย์ถ่วง จุดศูนย์กลาง ทำการกลับด้านนะครับ กลับด้าน ตั้งค่าความกว้างเท่ากับ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ Enter ไปนะครับ เราจะทำการ Copy ครั้งหนึ่ง Edit Copy นะครับ แล้วก็ เราเอากลับมาวางที่เดิมนะครับ เอาเลยครับ คลิกภาพก่อนนะครับ Edit Copy เสร็จแล้วก็วางครับ วางอยู่ในตำแหน่งที่เดิม จากนั้นเราย้ายจุดศูนย์ มุมนะครับ จุดศูนย์กลับนะครับ ทำการกลับด้านเข้าไปนะครับ กลับด้าน ให้ตั้งค่าที่ตรงนี้ให้เป็น แปดร้อย นะครับ เราก็จะได้พื้นที่ทั้งหมด ยาวเลยนะครับ พอได้ทั้งหมดแล้ว เราคลิก จากที่เราคลิกตรงนี้เลยครับ คลิกตรงนี้ซึ่งจะเป็นการ select ทั้งหมดนะครับ คลิกเมาส์ขวา create motion tween ให้เลื่อนไปที่ สามร้อย นะครับ สามร้อย ไปที่เฟรมที่ สามร้อย คลิกเมาส์ขวา insert keyframe เลยนะครับ จาก สามร้อย เราก็คลิกที่ภาพนะครับ แล้วก็มาป้อนป้อนที่แกน x นะครับ เพื่อความรวดเร็วก็คือ ใช้ลบ ใช้ลบ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่าก็ enter เลยนะครับ จากนั้นเราจะดูว่าภาพนิ่งธรรมดาเป็นภาพเคลื่อนไหวยังไงก็ทำการกด Ctrl และ Enter นะครับ ครับเราก็จะได้ภาพเคลื่อนไหวที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งสามารถไปทำพื้นสื่อได้นะครับ นี้ นะครับ คราวนี้เราก็ทำการ Publish นะครับ จัดการไฟล์ทำการ Publish นะครับ เอาเซฟไว้ก่อนนะครับ เซฟไว้ก่อน เซฟไว้ก่อน ตั้งว่า ภาพเคลื่อนไหวแปด เจ็ดแล้วกันนะครับ ภาพเคลื่อนไหวเจ็ด ซึ่งนักเรียนทำอยู่เป็นภาพเคลื่อนไหวเจ็ดกับแปดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ Publish Publish Setting นะครับ ก็เอาไปไว้ที่เดิมกันนะครับ ภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวเจ็ดใช้ชื่อเดิมนะครับ เราไม่ต้องเอาไป เอช ที เอ็ม แอล แล้วครับ ไม่ไม่ต้องการลงเว็บ ทำการ Publish เลยนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลงานที่เราทำนะครับ ที่เรา Publish ไว้ เคลื่อนไหวเจ็ดตรงนี้นะครับ ที่เราทำลองดูนะครับ เราก็จะได้ภาพเคลื่อนไหวที่เลื่อนไปไม่สิ้นสุดนะครับ ให้ไปทำดูนะครับ